พร้อมหรือยัง Are you ready? ว่าตามพระอาจารย์นะก่อนที่จะเข้าสู่การทำกิจกรรมในการอบรมการเรียนการสอนต่อไป ต่อแต่นี้ไป เธอไปไหน ฉันจะไปกับเธอ เธอเดินหนี ฉันจะเดินตาม เธอวิ่งหนี ฉันจะวิ่งตาม เธอไปห้องน้ำ ฉันจะไปยืนข้างๆเธอ เพื่อนจ๋า นั่งให้ตัวตรงสิ พนมมือให้สวย คนอะไร หลังก็งอ พนมมือก็ไม่สวย คอก็เอียง สู้เราไม่ได้เลย นั่งตัวก็ตรง หน้าตาก็หล่อ ดูเธอสิ เล็บก็ไม่ตัด ผมก็ไม่สัก สู้เราไม่ได้เลย อาบน้ำอาทิตย์หนึ่งวันละขัน ดูเธอสิ ยิ้มก็ไม่สวย แววตาก็ไม่หวาน คนอย่างฉัน ยิ้มก็สวย แววตาก็หวาน เพราะเราเป็นโรคเบาหวาน เพื่อนจ๋า อย่าได้หันซ้ายหันขวา ทำไมเธอว่ายากจัง นอ